สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดอจทป สี่ ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ โดยในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า เนี่ยจะเป็นข้อ สาม ใหญ่นะคะ แล้วก็มีข้อ สาม ย่อยอีกทีนึง โดยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งประโยคนะคะ บอกเล่าประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำสั่ง หรือว่าประโยคแสดงความต้องการเนี่ยนะคะหรือว่าที่เขาเรียกว่าประโยคขอร้อง ก็คือ สาม ประโยคนี้เป็นประโยคเดียวกันนะ ก็คือว่าคำสั่งนะคะ แสดงความต้องการแล้วก็ขอร้อง อันนี้คือเป็นประโยคเดียวกันนะ จากคำที่เขากำหนดให้ค่ะ เขาจะกำหนดคำมาให้เรา สาม อัน แบบนี้ แล้วก็ให้เราเนี่ยเขียนประโยคบอกเล่าลงไป เขียนประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ หรือว่าประโยคแสดงความต้องการลงไปนั่นเองนะคะ ประโยคบอกเล่าคืออะไร ก็คือประโยคที่แจ้งให้ทราบเฉยๆใช่ไหมว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็ทำไปทำไม แค่นั้นเฉยๆเลยใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ค่อนข้างง่าย คำว่าวิ่งเล่น เขาให้เรามาคำว่าวิ่งเล่นนะคะอ่ะไปดูกันว่าวิ่งเล่นจะแต่งเป็นประโยคบอกเล่าได้อย่างไรบ้าง อันแรกเลยก็คือน้องทำอะไรเอ่ยน้องเป็นประธานใส่วิ่งเล่นที่เป็นคำกริยาเข้าไปง่ายเลยนะคะ น้องวิ่งเล่นในสนาม เสร็จไหมเรียบร้อยนะคะ จบแค่นี้แหละ น้องวิ่งเล่นวิ่งเล่นที่ไหนวิ่งเล่นในสนามเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเป็นประโยคคำถาม ประโยคคำถามเนี่ยเขาต้องการคำตอบถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นมักจะมีคำว่าใคร มีคำว่าทำไมอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมคะ ต้องมีคำพวกนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามอ่ะ ต่อมาไหนเราลองเขียนประโยคคำถามเลย เมื่อกี้น้องวิ่งเล่นในสนามใช่ไหม ถามต่อเลยค่ะ ใครนะคะ ใคร วิ่งเล่นกับน้องนะคะ ใครวิ่งเล่น กับน้องอ่าเมื่อกี้น้องวิ่งเล่นสนามเรารู้แล้ว แล้วใครอ่ะไปวิ่งเล่นกับน้องนะคะ ทีนี้ต่อมาประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธมีคำเดียวเลยที่จะให้ทุกคนใส่เข้าไปก็คือคำว่าไม่ อ่าคำว่าไม่ใช่ไหม พอจะนึกออกหรือยัง นึกออกแล้วนะคะ ใครวิ่งเล่นกับน้องเสร็จแล้ว ประโยคปฏิเสธมา ฉัน ฉันไม่ได้วิ่งเล่นกับน้อง อ่ะ แบบนี้ได้ไหม ได้ค่ะ เป็นการปฏิเสธว่า เออ เนี่ยไม่ได้ไปเล่นกับน้องในสนามนะ นั่นเองนะคะ ฉันไม่ได้วิ่งเล่นกับ น้อง แบบนี้นะคะ สุดท้ายประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการ แสดงความต้องการแบบว่าเราต้องการอะไรตอนนี้นะคะ ต้องการอะไรหรือว่าเป็นคำสั่งแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะไหนเราลองมาดูกันว่าประโยคแสดงความต้องการที่มีคำว่าวิ่งเล่นเนี่ย เราจะเอาอะไรนะคะ มาเอาอันนี้ก็ได้นะ เป็นพี่ อยาก พี่อยากไปวิ่งเล่นกับน้อง พี่อยากไปวิ่งเล่นนี่แล้วก็วนอยู่กับวิ่งเล่นกับน้องก็แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสี่ประโยคปึ๊บ แบบนี้เสร็จไหมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาคำที่สองคำว่าสนามใช่ไหมคะคำว่าสนามสนามเนี่ยเราจะสามารถนำมาแต่งประโยคบอกเล่าได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับสนามเนี่ยนึกภาพออกเลย สนามมาปุ๊บทำอะไรดี เด็กๆเตะฟุตบอลในสนามแบบนี้ก็ใช่นะคะ ต่อมาคำถามใช่ไหมประโยคคำถามที่มีคำว่าสนามก็อาจจะเป็นใครจะไปนั่งสนามบ้างอะไรแบบนี้ หมายถึงว่าใครจะไปสนามบ้างก็ได้นะคะ ใครจะไป ที่ สนามบ้าง อ่ะแบบนี้ก็ได้ ปุ๊บต่อมาค่ะประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธก็คือจะมีคำว่าไม่ใช่ไหมคะ จะมีคำว่าไม่ก็ใส่คำว่าไม่ไปเนาะก็จะเป็น เขานะคะ เขา ไม่ไป เขาไม่ไปที่สนาม นี่แบบนี้ก็ได้นะคะ เขาไม่ไปที่สนามเรียบร้อย ต่อมาประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งใช่ไหมทีนี้ ประโยคคำสั่งก็จะเป็น ห้ามนะคะ ห้ามเดินลัดสนาม แบบนี้ก็ได้ ห้ามเดินลัดสนาม เสร็จเรียบร้อย ต่อมานะคะคำที่สามคำที่สามเนี่ยจะเป็นคำว่าเขียนนะคะคำว่าเขียน ส่วนมากเขาก็จะให้มาที่เป็นคำกริยาแบบนี้จะทำง่ายจะเขียนง่ายนะคะ จะแต่งได้ง่ายนั่นเอง มาดูกันถ้าเป็นประโยคบอกเล่าคำว่าเขียนจะบอกว่าอะไรนะคะคำว่าเขียนใช่ไหมเธอเขียนเรียงความแบบนี้ได้ไหมได้นะคะ เธอเขียน เรียง ความเสร็จเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ต่อมาประโยคคำถามใช่ไหมคะ ประโยคคำถามก็คือต้องถามว่าอะไรดี ถามว่า เธอเขียนหัวข้ออะไรแบบนี้ได้ไหมคะ ได้ เธอเขียนหัวข้ออะไรก็ได้ ถ้าเป็นปฏิเสธล่ะ ปฏิเสธก็อาจจะเป็นบอกฉัน ฉันไม่ชอบเขียนเรียงความได้ไหม ได้นะคะ ฉันไม่ชอบเขียน เรียงความ แบบนี้ก็ได้ นี่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นประโยคขอร้องล่ะ ประโยคขอร้องเนี่ยคล้ายๆกับประโยคคำสั่งเลยนะคะ ก็คือไม่ให้เราทำอะไรสักอย่างหรือให้เราทำอะไรสักอย่าง เพียงแต่ว่าขอร้องก็คือจะใช้คำที่มันแตกต่างกับประโยคคำสั่งนะคะ อย่างเช่นใช้คำว่ากรุณา แบบนี้ก็ได้ ก็เป็นกรุณา อย่าเขียน อย่าเขียนข้อความนะคะ กรุณาอย่าเขียนข้อความ ลงบนผนังได้ไหมได้นะคะ ลงบนผนังแบบนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสามคำก็คือคำว่าวิ่งเล่นสนามแล้วก็เขียนนั่นเองนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า ก็มีแค่นี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย